หาปอนแป๊บนะครับ
ข้าคือเทพเจ้าแห่งกองไฟ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
อ้าวแล้วตีอะไรวะน่ะ พี่กินเลือดเหลืออะไรพี่กิน
ฮะเลือดเต็มดิกูตายมากูเกิดมาเจอไก่เลยเนี่ย
แล้วเมื่อกี้เหมือนใครโดนตี
อ๋อนี่ไงเทพเจ้าแห่งกองไฟ
แอนซะโอ้โห
<laughs>
ไม่ไหวเลย
เอาฟรีดอมมามั้งดิ
ไม่เอา เดี๋ยวนะอ๋อเดี๋ยวนะ กูถ่ายคลิปเลยเนี่ย
เราอยู่ด้วยกันเทพเจ้าแห่งกองไฟ
เป็นเหี้ยอะไรกัน
ไอ้เหี้ยบูชาถูกเข้าสารได้แต่
พี่ผมมาแล้ว
โอ้ย
ดูวิ่งแอนมาเลยปอน
ตะกินแม่งโคตรเหี้ยเลย
เออ ต้องถือคบเพลิง
พี่ดอม
เราจะสร้างบ้านตรง
ถือคบ
เคยพี่ดอมเคยดูการ์ตูนป่ะเวลา
ไหนกันเนี่ย
ฮะ
มันวิ่งแล้วออกตัวเร็วเกินไปมันจะวิ่งงี้เว้ยเนี่ยเดี๋ยว
ไหนไหนไหน
เวลาวิ่งแล้วออกตัวเร็วเกินไปอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
แก้ผ้าไงวะเนี่ย
คือ
ก็ถอดชุดดิ
ออกตัวเร็วเกิน
ถอดไง
กดแท็บแล้วก็ดึงผ้าออกเข้าที่เดิม
ไม่เห็นมีเสื้อผ้าเลย
แต่ว่า มันต้องมีก่อนนี่
มีแต่ armor อะไรเนี่ยบูทเบิร์ดเลยเนี่ย
อย่าเล็งมั่วไม่ต้องตีหัวเลย
เฮ้ยเขาถืออะไรอ่ะ
ยังไม่ได้เลงเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ วิ
จะมาทุบกูทำไม
โอ้นี่ลาบานูกับมือมองฟ้า
พี่กินเรื่อยๆเท่าไหร่พี่กิน
จะวิ่งสวนทางเดิมหรือว่าจะวิ่ง
101 เต็มฮะ
ไอ้จริงเหรอไม่มี
วนครับ
PVP เหรอเนี่ยไม่มี PVP เหรอ
นี่เราจะไปอยู่แถวแถวเมืองนี้ใช่ไหม
ยังลุงพียังไม่เปิด
ไอ้เหี้ยหมีเพียบเลย
ถ้าวิ่งสวนทางมันจะไวกว่า
เออลูพียังไม่เปิดก็ดีเลย
อืม
เฮ้ยจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยตกลงกันหน่อย
วงบ้านปอนอ่ะบ้านปอน
โอเคไปกันเลยป่ะ
โอเค
ไปบ้านปอนไปบ้านปอนบ้านปอน
โอเคโอเคไปเลย
เราอยู่ไหนวะ
นั่งรถสายไหนอ่ะ
บ้าน <laughs> บ้านพี่มนต์แกนะตามเสื้อดำไปครับข้างหน้าเลย
เออเนี่ยตอนแรกเนี่ยมาตายตรงนี้แหละ
โอ้โห
เออก็
วิ่ง
โดนหมี
เนี่ยใกล้
โคตรเร็ว
ใช่ไหม
บ้านใกล้ใกล้บ้านผมมากอะพี่กิต
รอบแรกเอ้ยเจอของเว้ยเจอของเว้ย
เอ้ย ใช่บ้าน ใช่บ้านเดียวกันเปล่าวะปอน
รอด้วย
รู้สึกว่าผิดที่นะคนละป่องกันรู้สึก
แล้วเนี่ยพี่อยู่ป่องเนี้ยไอ้สูงๆเนี่ยเออจำได้เนี่ย เออนี่แหละตายรอบแรกตรงนี้
ตอนเช้าของมันจะเกิดให้เก็บครับ
เฮ้ยอย่ารีบเดินนี่รอก่อน
แต่กินแม่งมัวแต่เก็บของไอ้
เหรอก็
เอาผมไม่มีของอะ
มัน
เฮ้ยใครยิงอะไรอ่ะ
ยิงหมียิงหมีมีหอย
หมี
เฮ้ยหมีเหรอ เฮ้ยขุดซากหมีก่อน หมีเป็นแดงยังวะ
มีซอมบี้
มีหมีซอมบี้ด้วย
ก็มาเอาแทนซอมบี้ไงตอนแรกเป็นซอมบี้ก่อนเขาเห็นว่าถ้ามีซอมบี้ก็ใครๆก็มัวแต่พูดว่าคือมันมีกระแสว่านะทำไมต้องเป็น DayZ WarZ อย่างนู้นอย่างนี้เขาเลยเปลี่ยนเป็นไอ้โฮเฮียนี่แม่งเลย
อ๋อ
ก็ดีเหมือนกัน ไม่เหมือนเกมอื่น
Survivor ดี
เฮ้ยแล้วมึงไปไหนกันแล้วเนี่ย
ขึ้นมาทำถนนอย่างเดียวเนี่ย
ไม่พี่ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะแล้วเมื่อกี้พี่หยุดแป๊บเดียว
นั่นแหละมาเลยฮะเลยไปแล้ว
กลับ
เฮ้ยเจอใครเจอใครเจอใคร เจอใครเจอใคร
โอ้ย
สวัสดีชาวโลก
ทำไมหลงกันจัง
สวัสดีสวัสดี
อีดอก อีดอกหมาเหี้ยหมาเหี้ย
เอาไปนู่นกันแล้ว ไปมาก
เอาไปไหนวะ
นู่นครับทางถนนทางถนน
ถนนนี่แหละ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ทางนั้น
เอาชิบหายทางไหนวะ กูเมา
ครับว่าเห็นผมยัง
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่กูเมาถนนแล้วเนี่ย
ถนนอยู่ทางนี้ครับ
กูเมาถนน กำลังถือเทพเจ้าก้อนหินอยู่
อ๋อเจอ
โอ้
คือเมื่อกี้แม่งเห็นตะกิดทำพวกกูถ่ายเลย
รอเขาด้วยทำอะไรกันนะ นี่ อะไรไม่รู้เก็บแล้ว
เดี๋ยวขอคืนของสำคัญมาก
อะไรวะ
ขอบคุณครับ
ระเบิดเหรอ
พายเหรอ
มันเอาไว้เรียกเครื่องบินนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ไอ้กูก็ซนไปหยิบของเขาเฉย
ของสำคัญของสำคัญ
เดี๋ยวค่อย ไปปา ตอนที่มันปิดเปิด PVP นะแล้วก็รอ
วิ่งวิกฤตวิ่งให้เป็นสไตล์
วิ่งไงวะ
เนี่ย
เฮ้ยทุบมั่งทุบมั่งทุบมั่ง
ใกล้ใกล้ใกล้ถึงบ้านแล้ว
โอ้ย ทุบไข่
เอ้ยใครยิงกัน
เขายิงสัตว์
ยิงหมียิงหมี
มาเป็นขบวนการ
มาครับ กูมาเพื่อฆ่าเลยงานนี้อะไรเงี้ย
Go Go Power Ranger เลยครับ
Go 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 Power Ranger
นั่นเป็นใครสามคนสามหมอวิ่งมาน่ะ
เอา ไอ้เหี้ย แม่งวิ่งมาช่วยด้วยช่วยด้วยอีดอก
ไอ้เหี้ย ใครร้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อีเด็ก3คนนั้นที่มันวิ่งมาเมื่อกี้
ไอตัวนี้มันบักมาครับ
บักไปเถอะ ยิ่งอยู่อัดไอ้หลังสียิ่งแรงก็ไอ้นี่
เดี๋ยวไอ้สองคนเมื่อกี้
เฮ้ยเก็บซาก
เดี๋ยว
ไอจบ
นั่น
เอา หมดเลย
ผมวิ่งตามไอ้ covert back ก่อนนะเนี่ย
รอค่อยเน่
cover back เนี่ย
ขอเพิ่ม
ตัดกว้าง
ไกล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  ตายตาย
ไก่ฆ่าไก่
ตื่นเต้นไหล
ได้ยินเสียงหมาแต่ไม่เห็นตัวหมาว่ะหมาอยู่ไหนวะ
นี่พี่เก็บมาทางนี้บ้านอยู่นี่
โอ้ยกูยิงตูดกวาง
อยู่ใต้ดินไง
หมาวิ่งตามตูดไปแล้ว
หมาวิ่งไล่ ไกลไกลไกลไอ้กระต่าย
ไอ้ที่มาจากไหนวะ
โอ้ฆ่ามัน
ลุ่ม
เฮ้ย พวกมึงยัง
เอา
ข้างหน่อย
เฮ้ยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เดี๋ยวหาเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวจะทำบ้านให้เสร็จก่อน
ไหนวะไอ้เหี้ยประตูตรงไหนวะ โอ้โหอีหู ทางเข้ามึง <laughs> ไม่ธรรมดา
เปิดประตู
มันต้องสร้างแบบนี้แหละครับ
โอ้โห โห เอาโหแล้ว
ห่วงยังไม่ได้กดเลยเปิดแล้ว
โอ้กี่ชั้นวะเนี่ย
โหและอะไรมั่งเนี่ย
ชิบหายแล้ว
ติด
ติดติด
อะไรเนี่ยทุบได้ไหม
กดกระโดดขึ้นมาเด้
มันเป็นแง่ง
อ้าว
คานได้
เอ้าลวง
เดี๋ยวรอก่อน
กูจะเปิดให้
แง่ง
ข้างใน
ภูเขา
กูจะเปิดให้ทุกบานกูจะเปิดให้ทุกบานเลย
วุ่นวาย
หลับแป๊บ
โอ้มีเตียงด้วย
เอ้ยผมไปไม่ได้อ่ะไปได้แล้ว เยสนี่บ้านของอลิสบรอน
เย้ประตูบานสุดท้ายครับไม่บอกรหัสใครด้วย
อือหือ
ว้า หวงหวงเงี้ยหวง
อ้าวง่วง
สวัสดีครับ
เอ้ยนอนไง
เอาแล้วใครปิดประตูใส่กูออกไม่ได้ นอนอ่ะก็ออกเกมไงออกเกมมานอนเลยมานอนพื้นเลย
อ๋อ
เออ
แล้วจะออกทำไมวะไม่นอน
ไม่ออกไม่ออกเดี๋ยวเรามาเกลียนกันต่อ <coughs> เอาไงจะไปเกรียนกันข้างนอกหรือ
เดี๋ยวเราสร้างบ้านของเรามั่งเอา
เฮ้ยอย่าลืมคาบที่นอนด้วยนะ
กูหาทางออกไม่เจอบ้านมันเขาวงกตชิบหาย
โอ้ย
คนเยอะมากออกไม่ได้
<coughs> พิมพ์รหัสไม่ได้วะ
ไปกับพี่
กด N
ไม่ได้แชร์ประตูไว้ครับ
บ้านปล่อยไปก่อน
กด E ค้างเลย
อ๋อต้องแชร์
หรือเขา มารวมกลุ่มกันไง เดี๋ยวอาศัยทำบ้าน
และไอ้ประตูนี้แม่งคือแม่งติดอะใครแม่งสร้างวะ
ใหม่
แค่หมอบเดินมา
เออนั่นน่ะดิ มึงต้องไปเรียนไอ้นี่ถาปัตย์ใหม่นะ
ครับ
เออออกมาได้แล้วเขาวงกตจริงๆ
เออ ไป
รู้สึกว่าเรายังขึ้นไป
เอ้ยเราไปเลือกทำเลกันตะกิด
ไม่สูงเท่าไหร่นะเนี่ย
เราจะทำอะไรตรงไหนดี เราต้องเป็น
เอาเลยเอาเลยครับแถวนี้แถวนี้คุมหมดแล้วนะ
เฮิร์นฟ้า
เหินฟ้า
อ๋อ
สร้างตรงไหนก็ได้
เหินฟ้า
ฟ้าผ่าด้วยฟ้าผ่าด้วยเปียง
นี่เลยต้องฮาลเป็นยา ซิมบ้าเคยเห็นไหมซิมบ้า
เนี่ยเอาใหม่ดิเอาใหม่
ซิมบ้า
จิมว่า
เจ้าคือผู้ถูกเลือก แล้วกูจะลงไปเอาต้นไม้ไงเนี่ยแม่งขึ้นยากด้วย
เนี่ยไม่ครับตีได้เลยถ้าเกิดเอื้อมถึง
โอ้ยตก
โอ้ล่วง
นั่นกูดีแล้วกูไม่ไปตี
ไม่เป็นไร เฮ้ยเราต้องไปหาที่ใหม่อยู่แล้ว
ที่ใหม่อ่ะอุ้ยเฮีย
อืม
ล่วงมาเสียเลือดเลยหำ
หำเสียเลือด
เอามาเดินช้าเลยอ่ะ
ขาหักครับ
กระดูกหัก
เอาชิบหายทำไงอ่ะ
รอแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หาย
<laughs>
เฮ้ยเฮีย ลูกต่ำกว่าของฟรีดอมอีกอ่ะ
รอรอรอ
เอ้า
เออ
พี่กดกระโดดหรือเปล่า
ไปพิเรนอะไรตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงนี้
กำ
<laughs>
<laughs>
โอ
ยาไหมครับกิ้นยาก็ได้
ยาเหรอ กินไม่ได้อ่ะ มันห้ามเลือดไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
พยาบาลนะนะ
ไม่มันต้องรอต้องรอ
รอรอก็ได้เดี๋ยวก็หาย
อ่ะหายแล้วหายแล้ว มันไม่ใช่กระดูกขามันขามันแพง
ข้าวแดง
ต้องรอมันลด 75% ถึงจะถูก
ใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแพกหน้าไว้ก่อน
โหล
ก้อนหินหายากจาก
<laughs> ยากครับ เอาหรือเปล่าผมมีอยู่นิดหน่อยนะผมตีมาได้สองสามอันมั้ง
จะคาบลูกธนูเฉยๆไว้ใช้ป้องกันตัว
ก็น่า ผมมี อยู่
เฮ้ยไก่แดกไก่แดกไก่
12 อัน
แดกไก่แดกไก่ แดกไก่
อะไรวะ
จะแดกไก่
ธนูธนูเกมนี้เล็งยากมากนะตะกิดมันไม่มี
น่าเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่กว่า Killing Floor
ไก่
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้สักอัน
สวัสดีฮัม
พี่กิต
ฮะ
มีโค้ดสักอันไหม
โค้ดเหรอ
โค้ดสักห้าอันอะ
อ๋อมี
ขอหน่อยขอหน่อย
เอาให้ไงวะ
กดแท็บแล้วก็กดโยนก
โยนลงไปครับ
โยนไปแล้วฮะ
ดคลิกแช่แล้วก็ลากออกมาเลย
6 อันน่ะ
thank you
โกงตัวทิ้งเลย
อืม
โกงโกงโกง
อะไรนะ
ทำอะไรกันเนี่ย
เพื่อนผมพูด
โอ้เย็ดเป็ดโอ้ชื่อเย็ดเป็ดฮะเย็ดดัก ฮะ อ๋อผมตัวปลอมผมตัวปลอมครับ
ตัวปลอม ตัวปลอม
ใครนะ
ไหนวะ
ใครวะ
เฮ้ยผมเจอบ้านมันเว้ย นายขอเยี่ยมบ้านหน่อยดิ
ใครวะ
พวกนายแก๊งม่วงสีขาวใช่ไหม
อ๋อแก๊ง ม่วงขาว
มีหลายแก๊งใช่ไหม
ถ้าเกิด ไม่ช็อตนะ
เฮ้ยตะกี้จะมืดแล้วจะมืดแล้วมากลับบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนมืดแล้วเดี๋ยวแม่ตี
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยเดินกลับไปก็ได้
เตรียมเฉยๆให้เตรียมเฉย
อ๋อ
ฮาร์ดบ็อกเซอร์ไอ้เหี้ย ดูชื่อดิไอ้เหี้ย
ฮาร์บ็อกเซอร์ ดีครับหญิงเหรอ
เข้าบ้านเข้าบ้าน ผมมานอนบ้านชาวบ้าน
อ้าวเข้าไงวะ เอาอะไรวะ
ที่หายแล้วทำไมพื้นหาย
อ้าวผีร่ำหลุดเลย
หลุด
เราได้อยู่แค่นี้กันหรือเปล่า
ไอ้โต๊ะคราฟอยู่ไหนแล้ว
เมื่อกี้ผมเผลอไปตีอันนี้หายไปทั้งหลังเลย
เยี่ยมเลยครับสุดยอดเลยครับ อีพิกมาก
เอ้าเปิดประตูไม่ได้แล้วอ่ะ
เปลี่ยนเลยดิเนี่ยคนเนี้ยครับ
อ้าวอดเข้าบ้านเลย
ตามเขา
เรามาอยู่ตรง
เราจะนอนไหนดี
เนี่ยที่นอนพี่กิตพี่ด้อมอ๋อ
เอากูนอนไม่ไหนวะ
เฮ้ยแล้วกูมาโผล่ตรงไหนเนี่ย
มา
เอ้าเฮ้ยของกูหายอ่ะ
ไหนว่าไก่ ที่วางอยู่กับพื้นเนี่ยเหรอ
เมื่อกี้หลุดทีของหายตัวกูมาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ใช่นี่พี่กิต พี่กิตนี่หันมาดิหันมาหาผมดิ
อ่า
พี่เขาบอกว่าเนี่ยอันเนี้ยเขาจะให้ห้องพี่นี้เลยอันเนี้ยห้องพี่
ห้องเนี่ย
เย็ด แลมเป็ด
เย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เขาบอกข้างบนข้างบน
เฮ้ยถอดเกง
เฮ้ย
ไง
ชิบหาย
อยู่ตรงนี้ครับตรงเนี้ยเขาจะให้พี่หมดเลย
กูมาอยู่ตรงไหนอะตอนเนี้ย
เนี่ยห้องเนี้ย
อ๋อดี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 
อ๋อ
ห้องเนี้ยทั้งห้องครับผม
เอาตรงนี้นะ
เฮ้ย
ค่าเช่าเดือนเท่าไหร่ครับ
ทำไมพี่ เมื่อกี้พี่หลุดแป๊บเดียวของหายอะ
หายครับหาย
ของหายโดนย้ายที่ด้วย
ถ้าเกิดไม่มีถุงนอน
เฮ้ยเมื่อกี้มีถุงนะ
เออก็บอกแล้วต้องมีถุงนอน
วางหรือยังอะ
วางอะนะ
ยังไม่วาง
อ๋อกูวางก็กูกดเก็บ
งาน
กูจะไปเปลี่ยนที่ไอ้สัส
อ้าววางเลือกที่เลือกที่ครับ
ของ
ที่ใครที่มันนะ
ผมนอนมุมนี้อะ
หารค่าเช่ากันนะหารค่าเช่ากัน
เฮ้ย
หาร
วางนี่แหละ
ไปเลยนะ ขอพื้นที่สำหรับโต๊ะคราฟนิดนึง
เดี๋ยวผมสร้างแคมป์ไฟไว้ให้ก่อนนะ
โอเค ได้ครับสักที รีโวโวมาแล้ว
เฮ้ยเรา
อ๋ออีดอกกูไปเข้าผิดเซิร์ฟ
อ้าวโอ้
อ้าว
ตก
เฮ้ยเรา
เรียบร้อย
เนี่ย
ก็ว่าอยู่อย่างน้อยมันน่าจะเกิดที่เดิมสิวะ
นี่เรานอนด้วยกันนะนอนเตียงเรียงกัน
ไหนวะ อ๋อนี่ไงกูมาหลุดตอนอยู่หน้าประตูบ้านพอดี
แคมป์ไฟต้องสร้างหรือเปล่า รู้สึกว่า
ไหนวะห้องไหนวะที่ยกให้
ห้องเช่าห้องเช่า
ห้องนี้
พี่กิตพี่กิต
ฮะ
อ๋อ มีเมียเช่าไหมมีเมียเช่าไหม
เยดโดมีปืนแล้วด้วยเว้ย เยดโด
อยากได้เมียเช่า
ไอ้สัสไก่มีปืนไก่มีปืน
ครับมา
ไก่มีปืนไก่มีปืนเอาปืนมา
ลองแล้ว
โอ้ยอีดอกขอกูวางเตียงก่อนโอเค
แล้วคราฟไงวะ ฮะไก่คราฟไง
ก็
ไม่คืออยู่
วะ
พี่กด
ในระยะมันเฉยๆจะคราฟของเพิ่มได้ของที่มัน
ต้อง ใช่พี่ต้องมี
มันจะคราฟเร็วขึ้นนะ
อ๋อ
พี่ต้องมีแต่ว่าปืนนะต้องมีโต๊ะคราฟจำเป็นต้องมีถ้าไม่มีคราฟไม่ได้ บางก็บอกแล้วบางชิ้นต้องใช้โต๊ะคราฟหน้ารีโวเวอร์มันจะบอกว่าต้องการอะไร
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อขาดโค้
wood cord metal fragment
ขาดวูด แล้วเมทัลอยู่ไหน
เมื่อกี้ผมไปโดใครมาไม่รู้ metal fragment
อืมเราต้องเป็นชาว metal
ไม่โถไม่โถ
ไม่เท่าไม่เท่า
เฮ้ยสร้างแคมป์ไฟก่อนสร้างในนี้ได้ไหม
ได้
นี่นี่พี่
ผมวางแคมป์ไฟในนี้ได้ไหมเนี่ย
ตรงนี้นี่คือกล่องนี้ผมจะเอาของมาไว้เรื่อยๆหยิบ
อือฮึ
หาย
ใช้ได้เลยครับ
จิบหายนี่กูต้อง
กล่องตรงระหว่างบันได
อ๋อเกาะกล่องนี้ไม่ได้ล็อกใช่ไหม
นี่กูต้องมานอนปลายเตียงคนอื่นเขาเลยเนี่ยโอ้
ครับผม ใช้ได้เลย
นี่ครับเราจะวางนี้ครับ วางไม่ตรงนี้เลย ผม อย่างเงี้ยไฟที่มุมห้องโอ้เป็นไงสลัวสลัว
นี่ผมวางให้อีกมุมหนึ่ง
เฮ้ย ฟรีดอมถอนเกงสิ
<laughs>
นายดูใครหน่อย
โอ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ยที่นอนเต็มว่ะห้องเล็กไป
เฮ้ยเขาบอกอาหารค่าเช่าห้องไง
ก็นอนใต้เตียงดิ
นอนกี่คน
นอนใต้เตียงนอนใต้เตียง
สวิงกันมันเลยเหี้ย
เฮ้ยอาหารค่าเช่าห้องกันไง โอ้แม่งไฟสองมุมเลย
นะทำไมไม่ได้เนื้อมา
เอาประตูปิดไม่ได้
เดี๋ยวพี่บอก แล้วคนที่พวกพี่ๆที่วางเตียงติดขอบนะครับระวังหน่อยนะครับเวลาคนเขามาจะเอาของเนี่ย เวลาเขายิงเขาขว้างระเบิดเนี่ยเดี๋ยวเตียงจะหายเอาได้ แนะนำว่าถ้าจะเล่น
กูเก็บเลย
ยาวๆนี่ก็ลองไป คราฟเตียงเหล็กดูครับมันจะได้ทนๆหน่อย
เฮ้ยอ๋อเราจะเดี๋ยวเราจะย้ายบ้านไม่เดี๋ยวเราจะย้ายบ้านกันอยู่อันนี้มาขออาศัยชั่วคราว ค้างคืนค้างคืน
โอเคเดี๋ยวเอากล่อง
อ๋อ
กลางคืน
นี้ไปด้วยครับ
เรามาเช่าห้องแป๊บเดียว
เอากล่องใส่ของไปด้วย
นี่เก็บของกล่องนี้ด้วยครับ กล่องใส่ของกล่องใส่ของครับ
โอ้โหกล่องนี้ไม่รู้จะวางตรงไหน
ประตูห้องเช่า ไอ้เหี้ยแม่งวางโคตรเกะกะอธิบาย
มองปลายเตียงไอ้สัตว์กู
พี่ไก่
นะ
นี่ผมมีกล่องให้พี่เขาคาบมาให้
กองใส่ของอ่ะนะ โอ้โหปอนเอ้ยไม่ดูห้องเลย
เดี๋ยว
ไอ้กล่องแม่งไม่ดูห้องเลยเนี่ย คือกูวางคืออยากเห็นกูวางป่ะ
อืมอย่าเลยครับ
วาง แล้วแต่รู้เลยว่าออกจากห้องไม่ได้นี่เป็นไง ชิบหายเอ้ย
เอาไฟออกอันนึงดิไฟออกอันนึง ไหนๆก็ได้ไหนๆแล้วมากินเหล้าหน้าบ้านกันดีกว่าปะ อ้าว
กูเปิดประตูบ้านไม่ได้
ทำไมกูวางขึ้นมาข้างบนอีกแล้ววะ
เห็นผมนอนป่ะ พี่กิต
ฮะ
เห็นผมนอนป่ะ
อยู่ไหนวะไก่อยู่ไหนวะ
ที่พื้นไงนอนอยู่อะ
คือบนในห้องเช่านะ
เออ นอนที่เตียงใช่ไหม
ไม่เห็นเลย
อ๋อก็แสดงว่าระบบเกมนี้คือเอ้ย บางเซิร์ฟอะคือถ้าออกจากเกมอะคือนอนที่พื้น นะฮะ
แล้วพื้นตรงไหนวะไก่นอนตรงไหนวะ
เฮ้ย
ก็
มานั่งเล่าเรื่องผีกัน
คือยืนตรงไหนมานอนตรงนั้นแหละอะไรเงี้ย
คุณผู้ชมครับ เราจะมาฟังคุณ EVA โพนี่นะครับเล่าประสบการณ์เสียวกันนะฮะ
รู้สึกกล้ามเสียว ชิบหาย
ประสบการณ์เสียว ต้องมีเทต้อง
อ่ะ โอเคจุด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 เลยจุด
จุดเดจุดเดจุดเด
แป๊บหนึ่งแบ่งมาให้ก่อน
เราไปเล่นเตากองไฟครับ
อ๋อโอเคโอเค อ๋อ อ่ะเชิญเล่าได้ครับประสบการณ์เสียวสุดๆเป็นยังไงบ้างฮะ
เสียวสุดๆด้วยนะ
เอาเสียวสุดๆเลยครับ
อ๋อ วันนั้นนะครับผมไปที่ดีเวิลด์ครับผมไปขึ้นฮอริเคน นะฮะไอ้เหี้ยแม่งเสียว
อะไรของคุณ วันนั้นผมก็อยู่ด้วยผมจำได้ กลับมานี่หน้าแบบไม่ไหวแล้ว
ไปหาก้อนหินก่อนนะ จะทำไอ้นี่ จะทำ gunpowder จะเอามา craft กระสุน
โอ้ยตีหนึ่งเอาวะเนี่ย ตัวจริงต้องหื่นนะครับ
ต้องหืน
<laughs>
ตัวที่ต้องคือ
Buddy joined your channel.
ฮัลโหล
อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
เก็บไม่ได้
ใครมา
ไปบูมมาบูมมา เก็บไม่ได้
ไอ้บูมมา เอาบูมยังไม่นอนอีกเหรอ
ยัง งาน
ฮะทำไมนะ
อืมกูเห็นปกติถ้าหาทุ่มมึงก็ไปไล่สัตว์
อ๋อนั่นแสดงว่ามันไม่ไหวจริงเลยไปนอน
นั่นน่ะสิ บูมปิดเทอมแล้วอะ
มึง
ติดละขี้เกียจละนอนดึกเยอะ
เอ้ยเอาไงเราจะไปสร้างบ้านเราหรือยังพร้อมหรือยัง
มันต้องใช้ไม้เยอะพอสมควรเลยนะ
ประมาณเท่าไหร่
เป็นร้อยอะ
ต้องหาไม้เยอะมากครับ
เป็นร้อยอะจะทำบ้านได้ขนาดนั้นเป็นร้อย
พี่มีอยู่